너의 하늘조차 할 수 없던 눈부신 빛이 이 밤의 끝으로 흘러내리게.
เดินทางมาถึงช่วงท้ายสุดจริงๆแล้วครับ
이제 진짜 마지막이에요.
ก่อนจะลาไปอยากจะบอกอะไรกับเอลไทยทุกคนไหมครับ
마지막으로 팬분들께 한 말씀 하실 거 있어요.
네, 저 아까 계속 얘기했듯이 정말 태국을 더 자주 올 수 있는 방법을 계속해서 생각해 볼 테니까 여러분들도 저 잊지 마시고 저도 여러분 절대 안 잊으니까 항상 함께 했으면 좋겠습니다.
เขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับเอลไทยตลอดไปนานๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับไปนะคะแล้วทำการบ้านคือหาวิธีมาหาทุกคนบ่อยๆแบบนี้ค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนลืมผม ผมก็จะไม่มีวันลืมทุกคนเหมือนกันค่ะ
아, 그리고 예, 마시타도 사랑을 많이 해주셔야 돼요.
อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องรักมาชิตะมากๆ
왜 냐하면 마시타가 있어서 제가 이렇게 태국에도 자주 올 수 있는 기회가 있으니까.
ครับ
เพราะว่ามาชิตะหาโอกาสให้คุณKyuHyunนะคะ มาหาทุกคนบ่อยๆแบบนี้อะค่ะ
ครับนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมสนุกกับเราและให้ผมเป็นพิธีกรด้วย
오늘 너 무
นะฮะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในเร็วๆนี้
되자고
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
감 사합 니 다.
มีความสุขไหมทุกคน ถ้ามีความสุขส่งเสียงได้กับKyuHyunเลย ขอบคุณครับ
안녕히 가세요.
ขอบคุณครับ มีความสุขไหมครับเอลไทย